ผู้ชายเนี่ย toxic มาก ชอบมาด่าเราให้เราเจ็บใจแก้ไขยังไงดีคะ ต้องเลิกไหมคะ ไม่มีใครเลยค่ะช่วงนี้ คุณจำไว้นะครับ ถ้าคุณเริ่มจากการมี mindset เป็น loser คือเริ่มจากการมี mindset เป็นคนแพ้ มองว่าไม่มีใคร ไม่มีใครเลยช่วงนี้ มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าโอ้ยชีวิตนี่มันโหยหาความรัก ชีวิตขาดความรัก ชีวิตขาดผู้ชาย ชีวิตขาดคนมาเติมเต็ม ถ้าคุณคิดมาจากจุดนี้ อย่าหวังว่ามันจะมีความสุขในชีวิตนี้ครับ mindset ที่ถูกต้องเลยครับ ความ happy ในชีวิตครับ ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ฉันสามารถผลิตความสุขได้ด้วยตัวของฉันเอง จะมีใครหรือไม่มีใครบนโลกใบนี้ฉันไม่ได้สนใจ ทำไมไอตอนที่ไม่มีแฟนคุณอยู่มาได้อะ แต่วันนี้พอมันจะออกไปคุณกลับอยู่ไม่ได้ และไอ้ที่ผ่านมาคุณอยู่มาได้ยังไงอะ ฉะนั้นเนี่ย mindset ที่ถูกต้องคือเราเนี่ยต้องมีความสุขครับ ได้ด้วยตัวเองใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ไม่ต้องมีใครบนโลกใบนี้มารับผิดชอบความสุขของฉัน ฉันรับผิดชอบความสุขของฉันเอง แต่คนคนหนึ่งที่จะเดินเข้ามาในชีวิต ฉันนับว่ามันเป็นกำไร ถ้าคุณจะอยู่ก็ขอบใจ ถ้าคุณจะไปก็ขอบคุณครับ คุณจะต้องทำให้เขาเห็นคุณค่าครับ สองจุดหนึ่ง ครับ คุณต้องกล้าตัด สองจุดสอง ครับ เลิกไล่ตามครับ หรือทัก หรือโทรไปก่อนต่างๆพวกนี้ คนคนหนึ่งจะเคารพคุณเพราะอะไรครับ เขาคิดว่าคุณน่าอวดสังคมครับ โลกใบนี้ทุกคนก็อยากได้คนที่ดูหล่อ ดูดี ดูสวยมาเป็นคู่ชีวิตทั้งนั้นครับ บางทีเราไม่ได้พิมพ์นิยม แต่ถ้าคุณดูแลตัวเองให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ใครๆก็อยากได้ แต่เพราะวันนี้เรารู้สึกไม่มั่นใจ เลยกลัวว่าคนอื่นจะไม่รัก ต่อให้เขาพูดหยาบๆคายๆแรงๆยังไงคุณก็จะยอมรับได้ เขาต้องคิดว่าคุณน่าอวดกับสังคม ไม่ใช่คิดว่าคุณไม่มีที่ไป และไม่มีใครเอา เรื่องนี้คือจริงๆครูคมเคยอธิบายไว้ในสั่งรักครับ กับคอร์สสั่งจิตหนุ่มครับ ให้รุมรัก คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่ง อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า หนึ่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้ง หก ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง หก เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ